สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกถึงปัญหาหนึ่งในการเลี้ยงหอยขมนะครับ พี่น้อง อันก็คือ อันความหนาแน่นของหอยขมที่อยู่ในบ่อมากเกินไปนะพี่น้อง ถ้ามันหอยขมอยู่ในบ่อหลายเกินไปนะครับ มันจะเฮ็ดให้หอยขมนี่หน่วยบ่ใหญ่นะพี่น้อง ครับ ลักษณะเหมือนการเลี้ยงปลาในกระชังนะครับ พี่น้อง ถ้ามันอยู่กันหลายๆก็ต้องมีการคัดใส่กันนะครับพี่น้อง ครับ แล้วบาดนี้ถ้าอยู่กันแน่นๆมันก็สิแย่งอากาศกันนะพี่น้องเนาะแย่งอากาศแย่งอาหารกัน ครับ โดยเฉพาะการแย่งอากาศนะครับ พื้นที่สิมันก็เฮ็ดให้หอยขมนี่ตายแล้วก็เน่านะครับพี่น้อง ครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็สิมาเสนอครับ วิธีการนะครับ การคัดแยกนะครับหอยขมนะครับ เอาตัวใหญ่ออกจากตัวน้อยนะพี่น้อง ครับ ถ้าบ่แยกเป็นหยังที่บ่แยกหอยขมเจ้าก็บ่ใหญ่แล้วครับพี่น้อง อาจจะบ่ตายแต่ว่าก็สิบ่ใหญ่นะครับ ผม ก็ มาเชิญชมเลยครับพี่น้องครับ ผมผมขออนุญาตตั้งไว้ที่อันบนฟังเด้อพี่น้องขออนุญาตบ่เฮ็ดเหี้ยนะโทรศัพท์ ครับผมก่อนอื่นเฮาก็ทำการนะครับ เอาอัน อันง่าวพร้าวพี่น้องที่หอยขมเกาะอยู่นะครับ เขย่าเขย่าเขย่าอันเขย่านะครับพี่น้องให้อัน หอยขมมันร่วงลงพี่น้องบ่ให้มันเกาะอันอยู่กับอันนี้ ครับ กับอันใบมะพร้าวพี่น้อง ครับตัวใดบ่ออกเฮาก็ หยิบออกนำนะครับพี่น้อง เขย่าเขย่าออกไป ตัวให้เบิดนะครับพี่น้องมันเกาะอยู่บ่เป็นหยังหรอกครับ ให้ไปลงไปอยู่อันในกระชังพุ่นล่ะพี่น้อง ครับผม เก็บออกไปนำนะครับ อันนี้ ขออนุญาตพากย์เสียงเด้อพี่น้องตัวนี้สิได้เข้าใจนะครับพี่น้อง ครับผมก็เขย่าออกให้เบิดนะครับ ครับหลังจากนั้นเนาะพี่น้องเฮาก็ต้อมหอยนะครับที่เพิ่นอยู่ใต้กระชังเนาะที่เฮาเขย่าลงไปว่าหั่นนะพี่น้องครับผม แล้วก็เอาอัน สวิงครับผมพร้อมด้วยกะละมังเนาะพี่น้อง สวิงนี่ก็แล้วแต่ความอันต้องการนะครับผู้ใดอยากได้เห็นเหลือแต่หน่วยใหญ่ๆก็เอาสวิงตาห่างนะครับ ผู้ใดอยากได้อัน ไอ้ น้อยๆนะครับไว้ อัน ก็ใส่สวิงตาทีว่าพี่น้องพี่น้อง แล้วก็ส่วนเลยนะครับผม ส่วนอันตักเอาครับพี่น้องตักหอยที่มันอยู่ในอัน อันนี้นะครับผม แล้วก็ยอกนะครับให้ตัวน้อยๆมันหลุดลงไปทางล่างพี่น้อง ให้ตัวน้อยๆหลุดไปทางล่างมันเถอะ ครับ บ้านเฮาก็เอาอัน ตัวใหญ่ครับ เอาลงไปใน กะละมังก่อนนะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เฮ็ดทั้งผุ่นน้ำนะครับ ครับหลังจากที่เฮาเอาอันหอยขมตัวใหญ่ๆออกเบิดแล้วเนาะพี่น้อง มันก็สิเหลือตัวหอยขมตัวน้อยๆนะครับ พี่น้อง ที่เฮาบ่ต้องการนะครับ ผม เฮาก็ไล่นะครับไล่อันผ้าพะแยงนะครับ กระชังเฮานะครับเขย่าไปนำนะครับ ให้เขาไปกองอยู่หม้องเดียวกันเนาะพี่น้อง วานที่นี่ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวน้อยๆไปขยายต่อนะครับ ก็เอาแนวไปใส่มันเถอะพี่น้อง เอากะละมังน้อยไปใส่ แต่ว่าของผมนี่ส่วนใหญ่สิเป็นการ เลี้ยงในบ่อดินนะครับ ผมก็ซีดออกไปเลยนะพี่น้อง ซีดลูกของหอยขมตัวน้อยๆซีดไปเลยนะครับให้มันลงไปในบ่อดินนะพี่น้อง ครับ แล้ว พอแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ อันเอาอันก้านมะพร้าวนะครับ ที่เฮาเอาออกวงหันนะพี่น้องใบเก่านะครับ ครับ วางลงคือเก่าพี่น้อง ครับ ก็วางคือเก่า ครับหลังจากนั้นเนาะครับพี่น้องเฮาก็เอาอันหอยขมนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ ที่เฮาแยกออกมานะครับใส่คืนลงไปพี่น้อง ครับ นี่ก็ อ่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับพี่น้องการแยกหอยขมบ่ให้เขาหนาแน่นเกินไปนะครับ ครับ เพื่อจะให้เขาตัวใหญ่ไวๆนะพี่น้อง ก็ ผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เจ้าสามีนะครับ สวัสดีครับผม